ตอนนี้ในพัทยาเริ่มมีการจุดพลุเคาน์ดาวน์กันแล้วนะคะ เราก็ออกมา ออกมาดูลำดวนกันนะคะ น้องก็ยังไม่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้เสียงดังนะคะ ทางโรงแรมอะไรก็มีการฉลองนะคะ ใกล้ๆนะคะ แต่ปีนี้ไม่มีพลุที่จุดใกล้ๆนะคะ โชคดีที่สาวๆไม่ตกใจค่ะ โอ้ย มีเสียงเพื่อนๆแล้วค่ะ อันนี้มี อ๋อ มีรัวๆประทัด แล้วก็ มีพลุใกล้ๆแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มมีพลุแบบใกล้เข้ามาแล้วนะคะ รอบเลยนะคะ รอบเลยนะคะวันนี้ หมาก็ตกใจเพราะหมา <laughs> ตอนนี้รอบเลยนะคะ ทั้งประทัดทั้งพลุนะคะ โอ้เห็นไหมเนาะ เห็นลำดวนไหมเนาะ ตกใจอยู่นิดหน่อยนะคะ โอ้ แนมบ่เห็น แนมเห็นแต่เป็นเงาๆ นี่ค่ะ เห็นแต่เงาเงาหัวนะคะ ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปีนี้ไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่ โอ้ย พอคือบ่ขี่มอไซค์มาไปเบิ่งเดือนเพ็ญ ทุกๆปีนะคะ เขาดาวเราก็จะมาเฝ้ากันแบบนี้นะคะ มาเฝ้าอยู่เป็นเพื่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะตกใจนะคะ เสียงพลุนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยแรงค่ะ ปีนี้ นี่ค่ะ พ่อควานแม่ควานก็ เริ่มออกมากันนะคะ ว้าว เพ่นดวนมีใกล้ๆนะ หรือว่าไม่มีใกล้ๆแล้วนะคะ ว้าว นี่ใหญ่มากเลยอะ นัดเดียวอ่ะ ใหญ่มาก ตรงนี้ใกล้มากนะคะ โอ้ถ่ายไม่ทัน มีสงสัยมีนัดเดียวนะ โอ้แต่คือรอบๆแบบ ทั่วเลยนะคะ พัทยานะคะ พุ่นอะ มีทางนี้ด้วย โอ๊ย ไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน เริ่มมีอาการนะคะ ยกหัวขึ้นมาแล้ว เสียงใครเอ่ย เสียงใคร น่าจะเป็นเสียงยายบุญหลายนะคะ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ มีทั้งจุดพลุ มีทั้งปล่อยโคมด้วยนะคะ วันนี้ ปล่อยโคมกันมาเป็นสายๆเลยนะคะ ว้าว ไม่รู้จะโฟกัสทางไหนเลยนะคะ ตอนนี้คือรอบเลยนะคะ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีสองพันห้าร้อยนะคะ หกสิบห้านะคะ ข้ามปีไปกับลำดวนนะคะ อย่างยาวนานต่อเนื่องนะคะ หลายนาทีเลยนะคะพลุ ข้างในเมืองมีโคมด้วยนะคะ มองไปจากทางนี้นะคะ เห็นไหมเนาะ เนี่ยโคมเป็นสายๆนะคะ ลอยขึ้นอยู่เหนือตรงสนามปืนนะคะ ตอนนี้พลุก็ยังไม่หมดกันเลยนะคะ มีทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะ เราก็ รอให้พลุหมดก่อนเนาะ ค่อยเข้ากลับบ้านนะคะ เขาดาวทุกปีนะคะ ก็ต้องมาเฝ้ากันแบบนี้นะคะ โอ้ย บรรยากาศอาจจะไม่เห็นน้องช้างได้ชัดนะคะ ไม่ได้เอาไฟมานะคะวันนี้ กลัวว่าจะเป็นการรบกวน แต่น้องได้ยินพลุก็ตื่นอยู่ดีเนาะ หมดแล้วดวน หมดแล้วพลุ โอ้ทางในเมืองยังมีอยู่เลย ตื่นตาตื่นใจ อยากให้เห็นหน้าลำดวนตอนนี้มากๆค่ะ จ้องไปตรงพลุค่ะ แล้วก็ เอามือกวักๆนะคะ เอามือเศร้าๆ <laughs> ข้างในเมืองยังมีอยู่เลยนะคะ ปีนี้โชคดีหน่อยที่ใกล้ๆไม่ค่อยเยอะนะคะ สาวๆก็เลยไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะคะ Happy New Year นะคะ โคมสายในเมืองกับปล่อยโคมสาย เป็นสายเป็นสาย ทางทะเล ยังต่อเนื่องไม่หยุดกันเลยนะคะตอนนี้